ค่ะ ทุกมื้อนี้สังคมเรามันก็คือเป็น เอ่อ คนเรามันไว้ใจกันบ่ได้นะคะ รู้หน้าก็บ่รู้ใจ รู้นิสัยก็บ่รู้สันดานคือเก่านะคะ โดยเฉพาะขนาดคนอยู่ใกล้ใกล้กัน อยู่นำกันมาสิบยี่สิบปีก็ยังตั๋วกันได้ คือว่าล่ะนะ คนเรามันบ่แน่บ่นอนนะคะ นี่ล่ะค่ะ บ่แม่นว่าบางคนก็เสพติดความตั๋วจนเคยชินนะคะ จนบ่รู้ว่าอันใดตั๋วอันใดจริงนะคะ ขอแต่ว่าได้ตั๋วแล้วก็ตัวรอดไปก็พอใจนะคะ ขนาดลูกพ่อลูกแม่ลูกกันก็ยังตั๋ว เอ่อ ลูกก็ตั๋วพ่อตั๋วแม่ได้คือเก่านะคะ เพราะหยังมันหยามความเคยชินของตัวเขาเอง ที่บ่เคยคิดถึงว่าเกิดมันตั๋วจนเป็นนิสัยแล้ว มันสิเป็นจั่งใด ผลกระทบ เอ่อ ในวันข้างหน้า ถ้าเขารู้แล้วว่า โอ้ย คนคนนี้เป็นคนมักตั๋วเด้อ เขาก็สิบ่ค่อยอยากคบอยากเข้าใกล้นะคะ นั่นล่ะคือคำว่า เอ่อ เป็นหยังเพิ่นจั่งกำหนดศีลมาให้ อ่า ข้อ ข้อสี่นะคะ เพราะว่าการตั๋วน่ะ มันเป็นคำว่า เอ่อ มันมุสากัน แล้วมันเฮ็ดให้เกิดความบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ขอแต่ว่าเจ้าของ อ่า รอดตัวไปก้มไป ไปวิดแล้วก็แล้วไป แต่ว่าสิ่งที่มันตามมาคือผลกระทบนะคะ มันสิเกิดความบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ บางคนนี่ตั๋วจนฮอดมื้อตายก็มีนะคะ บ่บางคุมก็ตั๋วก็มีค่ะนะคะ เพราะคำว่าตั๋วมันอยู่ในสันดาน <coughs> มันอยู่ในนิสัย จนชินอยู่กับคำตั๋ว อะ บ่รู้ว่าแยกแยะบ่ออกว่าอันใดจริงอันใดตั๋วนะคะ นี่ล่ะค่ะ คนเราคันรู้แต่หน้าบ่รู้ใจ อ่า บ่รู้จักว่าลึกๆในใจเขาคิดอิหยังนำเรานะคะ มันมาที่มาของคำว่าปากเกี้ยงเว้าหมื่น เออ ปากเกี้ยงเว้าหมื่น ปากแปรก็เว้าเป็นนะคะ นี่ล่ะค่ะ บางคนน่ะตั๋ว ตั๋วจนชิน ตั๋วจนบ่รู้ว่าสิจั่งใด อันใดจริงอันใดตั๋วนะ คนบางคนเขาบ่เว้าเดะ เขาก็รู้ว่า โอ้ บ่อยากไปเว้านำมันดอก คนคนนี้ตั๋วไปเก่งโพดนะ เขาก็เอื้อนเบือนหน้าหนีนะคะ อิ่ม บ่อยากคบค้าสมาคมนำนะคะ แล้วเจ้าสิไปอยู่ในสังคมแบบใดก็ช่าง คันเขารู้แล้วจับได้ไล่ทันแล้วว่าเป็นคนนิสัยแบบใดเขาก็บ่คบนะคะ นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าข้อยบ่เคยพ้อเดะ ข้อยเคยพ้อมา เคยพ้อมาจนชิน จนเอือม จนระอานะคะ เบิ่งคนสอดทะลุปรุโปร่งเลยว่าคนคนนี้เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดนะคะ อ่า นั่นล่ะคำว่า บ่ซั้นมันสิมีคำว่าที่มาของว่าปลาหมอตายเพราะปากเจ้าของนะคะ เออ ตั๋วเป็นหลาย บางเทื่อเขาก็บ่อยากคบ บ่อยากค้า บ่อยากสมาคมนำนะคะ แต่สิมานั่งถามว่ากูทำผิดอะไร กูเป็นอะไร ทำไมไม่มีใครคบกูพะนะ เออ บ่มีผู้ใดคบเรานะคะ ก็สิไปโทษคนอื่นว่าเป็นหยังเขาคือบ่คบ เราก็ต้องเบิ่งที่ตัวเราเองคือกันนะคะ บ่แม่นว่าสิตั๋วจนว่าชินแล้ว แล้วก็สิมาถามว่าบ่ดีหม้องใด เจ้าของบ่ดีหม้องใด อันนี้เขาบ่ได้เว้าให้ผู้ใดเด้อค่ะ เพราะว่าข้อย ข้อยเว้าใน อ่า ตามที่ข้อยเป็นมานะคะ แล้วก็มาเว้าให้เราฟังว่าซุมื้อนี้ลูก สังคมซุมื้อนี้ใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ บ่ว่าแต่คนในครอบครัว คนอื่นก็คือกันนะคะ คนในครอบครัวก็ตั๋วกันได้ เยอะแยะในโลกโซเชียลซุมื้อนี้ ลูกตั๋วแม่ ตั๋วจนว่าเบิดทุกบาททุกสตางค์ก็เคยมีนะคะ ตั๋วเอาเงินแม่ไปใช้ซื่อๆ เพราะคำว่าชิน มักตั๋วนะคะ อันนี้ก็ ก็เป็นคลิปที่ว่าเฮา เฮาเว้า เว้า เว้าสู่กันฟังแล้ว แล้วถามว่ามันแม่นบ่ซุมื้อนี้ มันไว้ใจกันบ่ได้ค่ะนะคะ อ่า บางเทื่อเราก็ต้องเชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่นั่นล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ มันเป็นสติ เป็นคติเตือนใจสำหรับเรานะคะ บางเทื่อก็ฮู้อยู่ทั้งทั้งที่เขาตั๋ว แต่บางเทื่อเราก็เว้าก็หลีกเลี่ยงบ่ได้คือกันที่สิต้องเว้ากับเขานะคะ นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปเนาะค่ะ เป็นสติเตือนใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายค่ะ หลายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่